วิธีแรกเนี่ยเราจะใช้เชือกวิ่งข้างบนนะ บนบนมือแบบนี้ตัวนี้ เส้นนี้นะครับ เส้นบน หลังจากนั้นเราจะพัน รอบมือ ไปสองรอบ โดยใช้พันเฉียงเฉียงขึ้นไปแบบนี้ นะครับ เฉียงสองรอบ ได้รอบที่สองแล้ว แล้วเราจะดึง เชือก ที่พันเนี่ย เส้นที่สองนะครับดึงขึ้นมาเพื่อทำเป็นเป็นห่วงผีเสื้อ ดึงสอดเข้าไปข้างล่าง ที่เราพันไว้ แบบนี้ หลังนั้นก็จัดเข้าที่ เห็นไหมครับได้ห่วงผีเสื้อ แบบแรก แบบที่สอง เราจะใช้เชือกวิ่งที่อยู่ข้างล่างเส้นอยู่ข้างล่างพันเหมือนกัน แต่ทีนี้เราจะพันรอบมือเฉียงมาข้างล่างแบบนี้เหมือนกัน พันสองรอบเริ่มเลยนะครับ เฉียงตัด มาข้างล่างแบบนี้หนึ่ง สองเห็นไหมครับ แล้วเราก็ดึงเส้นที่สองเนี่ย ดึงขึ้นมาเพื่อทำเป็น เป็นห่วงผีเสื้อ กะว่าเราต้องการห่วงเท่าไหร่ดึงให้ ให้มันรูดขึ้นมา แล้วสอดไปข้างล่างเชือกสองเส้นในฝ่ามือ แล้วก็จัด เข้าที่ เราก็จะได้ห่วงผีเสื้อ